และก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กันก่อนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Keating นะครับผมเป็นสาย support นะครับผมธาตุไฟฟ้า ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับผม โอเคผมก็มาดูที่ Active Skill ของ Keating นะครับผม Active Skill ของ Keating เนี่ยจะทำการสร้างไก่นะครับผมเป็นตัวปลอมของเราเนี่ย ไปตำแหน่งไหนของ map ก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถหลอกล่อศัตรูเนี่ยให้เดินตามมาหาที่ระยะกลางที่ระยะทางที่ไกลอยู่เนี่ย ได้ระยะทาง3บล็อกนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย slow ได้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตนะครับผมนี่เวลาเรากดใช้เนี่ยเราสามารถลากศัตรูเนี่ยขยับไปได้นะครับผมนี่ทำนี้เลยครับผม ต่อไปครับผมเป็น skill Chain Combo ครับผมจะสร้าง damage กับศัตรู3ตัวรอบๆนะครับผมแล้วก็จะทำให้ติด stack Rupture นะครับผมสามารถอัพไปได้ถึง8 stack เลยทีเดียวครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆลองสังเกตนะครับผมนี่ครับผมสามารถทำให้ติด stack เพิ่มได้ด้วยนะครับผม นี่ ตามนี้เลยครับผม ต่อไปครับผมเป็น skill passive ของ Keating ครับ skill passive ของ Keating เนี่ยไอ้ stack Rupture แต่ละกองเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติของธาตุสายฟ้าเรา 0.8% นะครับผม โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
しませてよね。